ค่ะกับสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองไปสู้ขู่สุคนเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง พร พารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะซึ่งมื้อนี้เนาะค่ะกับปู่บุญมีฤาษีโรคเนาะค่ะเพิ่นก็ได้แกงข่าวดีมาฝากมาตอน เอฟ ซี แฟนช่องเด้อค่ะพี่น้องค่ะค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนาะค่ะที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วเนาะค่ะถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องในเด้อค่ะพี่น้องค่ะสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ค่ะพี่น้องค่ะเพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่อง พร พารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ค่ะก่อนอื่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็แสดงความดีใจเนาะค่ะกับพี่น้องที่ได้หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งของปู่บุญมีฤาษีโรคเนาะค่ะงวดนี้นะคะปู่สิการันตีให้เลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อว่าสิฟันเด็ดตัวใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะซึ่งสิไปปั้นเลขในถ้ำเนาะค่ะพี่น้องค่ะจังใดก็ ฝากพี่น้องเนาะค่ะกดกระดิ่งไว้เด้อพี่น้องค่ะเพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะเวลา มีข่าวดีข่าวเด็ดอันใดก็สิแจ้งจวดจวดไปฝากตอนพ่อแม่พี่น้องแฟนช่องสุขุสุคนเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะมีดีบ่กักค่ะพี่น้องค่ะมีแต่แบ่งปัน เอฟ ซี แฟนช่องเนาะค่ะ ค่ะหลายๆท่านก็ว่าแอดเอ้ยว่าสั่นซื้อหลายค่ะปู่บอกเบิ้ลก็ซื้อแต่เก้าเก้าบัตรเก้าหนึ่งผัดบ่เอาเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะงวดนี้ก็อย่าลืมเด้อค่ะพี่น้องเด้อถ้าเลขมีสามโตจังซี่เฮาก็ตัดหน้าตัดหลังนำแน่เพื่อมีการผิดพลาดประการใดเฮาก็สิบ่เสียใจเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะเพราะว่าสำคัญนะคะเคสของปู่บุญมีนี่ตามต่องวดนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะที่สิบ่ผิดพลาดเนาะค่ะถ้าเฮา โอ้โค้งสุดท้ายแอดสังเกตมาหลายงวดแล้วนะคะที่แต่ก่อนเคยแอดเคยได้ สองสาม แสนนะคะที่มาของ สองสาม แสน งวดปู่ปล่อยอ่าเจ็ดหนึ่งสี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะปู่สิปล่อยต่องวดกันคือเขาเป๊ะเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะฉะนั้นเพราะฉะนั้นก็ ให้ไปพิจารณาในตัวเลขแนวทางเนาะค่ะที่ ปู่ปล่อยต่องวดค่ะพี่น้องค่ะปู่ปล่อยต่องวดนี่สำคัญนะคะพี่น้องเด้อจังไดก็เกาะติดสถานการณ์ไว้เนาะค่ะเพื่อที่สิบ่ให้มันผิดพลาดเนาะค่ะพี่น้องเนาะถ้าปู่ปล่อยต่องวดออกไปคือว่าเฮากักไว้เลยค่ะพี่น้องค่ะหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ได้เลยเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าเฮาไปเอาฟันธงโค้งสุดท้ายปู่อาจสิ บางเทื่อปู่ว่าบุญพาวาสนาคนเฮาบ่เท่ากันค่ะพี่น้องค่ะบุญพาวาสนาคนเราไม่เท่ากันเนาะค่ะปู่ ปู่พยายามสิบังบังคนที่ อันนั้นเนาะค่ะพยายามจับทางไว้เนาะแปลว่าเป็นบังว่าเท่าไปค่ะพี่น้องค่ะเป็นมีแนวบังอยู่ ถ้าปู่อยากเปิดเนาะค่ะปู่อาจจะให้สามตัวเน้นๆไปเลยเนาะค่ะแต่ขันปล่อยต้องงวดนี่ให้พี่น้องพิจารณาให้เบิ่งคักๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ปล่อยต้องงวดนี่คือ หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ได้เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะบัดนี้สำหรับ เอฟ ซี แฟนช่องเนาะค่ะที่บูชาวัตถุมงคลมาเนาะค่ะบ่ว่าสิเป็นหนังสือสุทธิยาเนาะค่ะเป็นใบเบิกทางนะคะพี่น้องเด้อ บางท่านก็ถามมาว่า ตัวหนังสือสองบรรทัดอาจสิบ่ชัดเจนชัดเจนเนาะค่ะคือหนังสือสุทธิยาเนี่ยก็คือว่าเอาไปไว้เฮือนไว้ซ่านเฮือนซ่านสิได้ ชุ่มได้เย็นจากฮ้อนจากฮ้นเนาะค่ะจาก ครอบครัวบ่อยู่เย็นเป็นสุขคล้ายๆกับว่ามีละหองละแหงนิดๆหน่อยๆในครอบในครัวก็สิปัดป้ายไปให้เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ คือซื้อเลขสุยปิดสุยปาดคือกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อสำหรับหนังสือหนังสือสุทธิยาเป็นใบเบิกทางบ่ว่าภพนี้หรือภพหน้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะเฮาสิกินได้ทั้งชาตินี้และชาติหน้าค่ะพี่น้องค่ะเพราะฉะนั้นเป็นใบเบิกทางเด้อค่ะพี่น้องเด้อให้ฟังให้ชัดเจนบ่ได้ให้ไปอ่านไปสวดมนต์แต่อย่างใดเนาะค่ะหรือว่าผู้ใดอยากอ่านคร่าวๆก็อ่านได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะแต่ให้เอาไปไว้บนที่สูงเด้อค่ะพี่น้องเด้อเหมือนกับ ไหว้พระสวดมนต์เอาไว้บนที่สำคัญนะคะพี่น้องค่ะบ่ต้องไปวางไว้ซุ่มสี่ซุ่มห้านะคะพี่น้องเนาะสิเฮ็ดให้เฮือนหลังนั้นเนาะค่ะ ชุ่มเย็นเนาะค่ะพี่น้องค่ะบ่ฮ้อนบ่ฮ้นเนาะค่ะจากเงินบ่ไหลกองทองบ่ไหลโฮมก็สิเปลี่ยนเป็น เงินไหลกองทองไหลตุ่มเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อให้ว่ามันสิเปลี่ยนไปเนาะค่ะภายใน หนึ่งถึงสามเดือนปู่บอกการันตีให้เลยชีวิตเปลี่ยนเนาะค่ะพี่น้องค่ะกับแบงค์ พันล้านพูนทรัพย์พูนสมบัติเนาะค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดได้ไปพกผ้า ไปติดกระเป๋าเนาะค่ะพี่น้องค่ะอาจสิเฮ็ดให้เฮาจากบ่เคยมีเงินล้านคือแอดมิน Porn Pharoi บ่เคยมีเงินล้านก็ได้มีเงินล้านเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเพราะฉะนั้นก็ ให้พิจารณาเนาะค่ะความเชื่อความศรัทธา มีบารมีเกิดแน่นอนเนาะค่ะพี่น้องถ้าถ้าเชื่อเครื่องๆกลางๆบ่ต้องบูชาถ้าเชื่อเต็มร้อยคิดว่าเจ้าของเชื่อเต็มร้อยเนาะค่ะพี่น้องค่ะค่อยบูชาไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะถ้าเชื่อมาแต่คะนิ่งว่าสิได้บ่นอสิได้บ่นอรับรองบ่ได้แน่นอนเนาะค่ะพี่น้องเนาะเชื่อเต็มร้อยศรัทธาเต็มร้อยค่อยบูชาถ้าบ่เชื่อ ก็บ่ต้องบูชาเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพราะว่าอันนี้เป็นความเชื่อความศรัทธาเด้พี่น้องเด้อค่ะเพราะว่าเฮาบางเทื่อเฮาบูชาไปเฮาค่าแต่คะนิ่ง ย่านแต่บ่ได้จังซี่เนาะค่ะสิได้บ่นอสิได้บ่นอเฮาก็บ่ต้องบูชาให้มันเสียเงินเฮาแม้แต่บาทเดียวเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพราะฉะนั้น ของวัตถุมงคลของปู่บุญมีฤาษีโรคนี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะสิให้แต่คนที่เชื่อและศรัทธาเท่านั้นที่บูชาไปเนาะค่ะถ้าบ่เชื่อบ่ศรัทธาให้ผ่านไปเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะเบิ่งเพื่อความบันเทิงเบิ่งเพื่อศึกษาหาความรู้หรือว่าเบิ่งเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะก่อนอื่นแบงค์ทรัพย์พันล้านพูนทรัพย์พูนสมบัติกินไม่หมดเนาะค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดบูชามากอะรอจักหน่อยเนาะค่ะของมีน้อยมีจำนวนจำกัดนะคะพี่น้องเด้อเพราะว่าปู่เฮาเฮ็ดบ่หลายค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าปู่สิเอาขึ้นไปสวดทั้งธรรมสวดยัดสวดหยังก่อนเพิ่นสิออกมาให้เฮา แอดมินเนี่ยเนาะค่ะพี่น้องค่ะส่งให้พ่อแม่พี่น้องกะรอได้เด้อค่ะบางเทื่ออาจสิช้าบางเทื่ออาจสิเร็วเนาะค่ะอยู่ที่ปู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะปู่สวดเร็วเฮาก็ได้เร็วปู่สวดช้าเฮาก็ได้ช้าจังซี่นะคะพี่น้องค่ะจังใดก็ถึงพ่อแม่พี่น้องแน่นอนเนาะค่ะบัดนี้เฮามาฟังปู่ บุญมีฤาษีโรคว่างวดนี้เนาะค่ะเพิ่นสิได้ตามที่เพิ่นเว้าไว้บ่เนาะค่ะว่าได้เหล็กได้หลังคาเนาะค่ะตอนนี้เพิ่นกำลังสร้างศาลาการประเรียนว่าสิประสบความสำเร็จบ่เนาะค่ะพี่น้องเนาะเฮามาเบิ่งกันกับปู่เฮาเนาะค่ะแต่ปู่การันตีอันใดแอดว่าบ่เคยพลาดอันนี้ประสบความสำเร็จมาแล้วแล้วก็พบพ้อด้วยตัวเองมาแล้วเนาะค่ะพี่น้องคันปู่ว่าได้คือได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะเอาเฮามาไปรับชมรับฟังนำปู่พร้อมๆกันเลยค่ะ ปู่จ๋านมัสการเจ้าค่ะ
อ่าเจริญพรเจริญพร
ค่ะ ค่ะวางใดก็เนาะปู่กะคนกะผู้ใดแน่ผู้บ่ได้แน่ปู่ผู้อันลางคนกะสิว่าเลขมักเลขตองน้ำปูก็เอาแต่เก้าเก้าก็มีค่ะปู่ค่ะ
เออ
งวดงวดหน้านี่ค่ะ
ก็บอกแล้วบอกว่า
ค่ะ เพราะว่าบางคนก็
เขียนให้ก็บ่ถือดอก
ค่ะ
ถ้าบ่ถ้าบ่บอกเข้าใจ
ค่ะ เพราะว่ามันเพราะว่าปู่บอกว่าให้ตัดให้ตัดอยู่เนาะค่ะเนาะค่ะ เพราะว่าปู่ก็แจ้งกับอ่าแจ้งกับพรอยู่ว่าให้
บอกให้
เอฟ ซี ตัดเอาเด้อลูกให้ เอฟ ซี ตัดเอาอยู่อ่าบางเทื่อก็บุญบ่ทันได้ฮอดได้ถึงปู่เขาเจ้าก็ยอมรับอยู่ดอกว่าปู่ให้ถูกแต่ว่าเขาเจ้าเอาบ่เป็นจังซี่ค่ะปู่ค่ะ
เออ เออก็บ่เป็นหยังค่าหน้างวดหน้า
ค่ะ
ก็เตรียมตัวไว้ได้ ให้รู้จักรสชาติมันไว้
ค่ะ ค่ะ อืมให้รู้จัก
ครับหน้าบ่ให้ให้บ่ให้คิดจังซี่พร้อม
ค่ะ อืม
ดึกเบ้าตามันฮ้องอ้าเลยไป
เอาเอาเบ้าตาเลยมันว่าเจ้าค่ะปู่
แอน
ค่ะโอ้ให้มันได้
อันโยอันโยม อันโยมแม่พูนนั่นอันโยมแม่พูนนั่นสิเอาออกแล้วบ่ซื้อ หกพัน นั่นเนาะ
ค่ะ <laughs> ได้แต่ลอตเตอรี่ค่ะเพิ่นไปหาได้หลายเพิ่นสิได้หลายกว่านี้อยู่ค่ะปู่มันบ่มีขายเจ้าค่ะ
เออก็บ่เป็นหยังดอกถ้าหลวงปู่อยู่วัดเฮานั่นได้บอกญาติบอกโยมเพิ่นเด้อผู้ใดสิมาหาปู่ก็วันที่สี่ยามมื้อเช้าเด้อ
อ๋อค่ะคัน ค่ะ ค่ะ ประกาศไปเลยเด้อค่ะ ปู่เขาเจ้ามาวันที่สี่เด้อเจ้าค่ะ
วันที่สี่ยามมื้อเช้าไปพ้อกันพุ่นละจังซี่ล่ะมันค่อยมีรายการให้ลูกให้หลานขยายความได้
ค่ะ ปู่บัดนี้ก็งวดงวดหน้านี่ปู่ว่าจังไดก่อนเจ้าค่ะ ได้ยินว่าเหล็กเหล็กเส้นยาวๆว่าซั่นติค่ะ ปู่เป็นจังไดก่อนเจ้าค่ะ
เอ่องวดงวดวันที่งวดวันที่สิบหยังก็สิบหกบ่นี่
ค่ะปู่ค่ะสิบหกเจ้าค่ะ
สิมานี่ งวดวันที่สิบหกนี่บอกประชาสัมพันธ์บอกลูกบอกหลานที่เบิ่งช่อง YouTube พรพารวยนี่เตรียมเงินเตรียมทองไว้แต่หลวงปู่สิขอบิณฑบาตถึกบ่ถึกก็ขอเอาให้ถึกเลยว่าไป
ค่ะ เอาถูกเลยดีกว่าปู่
เอาให้ถึกเลยขอบิณฑบาตเส้นเล็กเส้นคนละเส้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 นพูดละคนละเส้น
ค่ะ ปู่สาธุเจ้าค่ะ
ส่งเงิน ส่งทองทางขอสั่งทองยูทูบพรพารวยเขาเจ้าได้เลยเด้อ
ค่ะ สาธุเจ้าค่ะ ปู่
ทางพรพรไปตั้งเด็กเสียนโฆษณาประชาสัมพันธ์ให้หลวงพ่อเนี่ย
ค่ะ ปู่
เด็กเสียนเพิ่นปู
ค่ะ เสียงมันมีสัญญาณค่ะ ค่ะ ปู่จ๋าพอดีพ่อนขับรถอยู่สัญญาณทาง Wi-Fi มันตัดไปค่ะ ปู่
อันอันโทรศัพท์หลวงปู่เบิดแบตแล้วเศร้าละซ้ำนี่ล่ะ
ว้าว <laughs> เอาแต่ได้สองนาทีก็แบตเบิดไว้แท้เจ้าค่ะ
กำลังมันบ่มีอีหลีเพราะว่าทั้งผู้ทั้งผู้ทั้งผู้
โอ้เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ ปู่เดี๋ยวสิไปขยายความเอาดอกเจ้าค่ะขั้นสั่น ค่ะ พี่น้องป้องไปค่ะสำหรับท่านผู้ชมเนาะค่ะ ที่ต้องการดูบูชาเนาะค่ะวัตถุมงคลเนาะค่ะติดต่อ พร พารวยมาได้เด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะสามเบอร์นี่เป็นเทิง ไอ ดี ไลน์ เทิงเบอร์โทรเนาะค่ะสำหรับ เอฟ ซี แฟนช่องเนาะค่ะที่ต้องการบูชาเนาะค่ะวัตถุมงคลเนาะค่ะติดต่อ พร พารวยมาได้เลยเด้อค่ะ พี่น้องเด้อเอาจดเอาแคปเอาเด้อค่ะ พี่น้องเด้อเบอร์โทรศัพท์เนาะค่ะเบอร์แรกศูนย์เก้าแปดหนึ่งหกศูนย์เก้าหนึ่งห้าห้า เบอร์สองนะคะพี่น้องคะศูนย์เก้าสองแปดเก้าเก้าสองสี่สามห้า เบอร์ที่สามค่ะพี่น้องคะ ศูนย์แปดสี่สามห้าสี่เก้าศูนย์หนึ่งเก้าค่ะพี่น้องคะติดต่อ พร พารวยโดยตรงนะคะพี่น้องเด้อค่ะสำหรับ เอฟ ซี แฟนช่องที่อยากบูชาวัตถุมงคลต่างๆนะคะติดต่อ พร พารวยได้เลยนะคะพี่น้องเนาะนี่ละก็ฝากไว้ค่ะพี่น้องคะสำหรับ เอฟ ซี แฟนช่องนะคะอยากร่ำอยากรวยนะคะ กะทักมาเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ